การเดินทางไปต่างประเทศนะคะ อยากจะแนะนำนะคะเป็นเกร็ดความรู้ก็คือว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ทุกครั้งเลยก็คือหนังสือเดินทางค่ะ และเมื่อเรามาถึงสนามบิน เราก็ต้องเข้ามาที่จุดที่จะต้องเช็คอินนะคะของสายการบินที่เราจะเดินทางค่ะ และที่สำคัญนะคะในการจัดเตรียมกระเป๋า เราจะต้องมีกระเป๋าใหญ่ที่สำหรับโหลดใต้ท้องเครื่องบินนะคะ ก่อนเดินทางเราจะต้องศึกษาก่อนนะคะว่าการโหลดกระเป๋านั้นเนี่ยน้ำหนักของแต่ละสายการบินที่เราเลือกเขาให้กี่กิโลนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำนั้นจะได้ประมาณ 20 กิโลค่ะ แต่ถ้าเป็นสายการบินประมาณพรีเมียมทั้งหลายจะให้ถึง 30 กิโลเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่เราจะต้องนำโหลดลงใต้ท้องเครื่องบิน เราจะนำกระเป๋านี้มาโหลดตอนที่เรามาเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์นั่นเองค่ะ และสำหรับกระเป๋าที่ถือติดตัวขึ้นเครื่องที่เรียกว่า carry on baggage นั้นนะคะ น้ำหนักส่วนใหญ่เขาจะให้ต่อคนคือ 7 กิโลค่ะ อันนี้นะคะเป็นเกร็ดความรู้ข้อมูลไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศค่ะ อย่าลืมนะคะ จุดนี้สำคัญค่ะ